เรื่องนี้ไปดูการขอให้ช่วยที่ช่วยแล้วใจสั่นมาก
ครับสวัสดีครับผมนายชนทีเครือโชติอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลเมืองสนามรับแจ้งจากศูนย์วิทยุนะครับว่ามีผู้ป่วย
คุณอาสาได้รับแจ้งจากคุณป้าว่าป่วยฉุกเฉินปวดหัวใจหวิวโอ้โหโรคหัวใจหรือเปล่าไม่รู้ครับก็รีบมาเลยครับนี่รับขึ้นรถมาแล้วก็สอบอาการกันเลย
ป้าครับ อาการเป็นยังไงบ้างครับ
ปวดหัว
นั่น
ใจหวิว จิตใจมันไม่สงบเลย
เออ
แล้วปกติป้ารักษาโรงพยาบาลไหนครับ เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะได้ไปส่งถูก
จำชื่อไม่ได้แต่ป้าจำทางได้นะ
อ้าวแล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวป้าก็บอกให้แล้วกัน
เดี๋ยวป้าบอกทางนะเดี๋ยวผมพาไป
ตรงไปตรงไป
อ่ะงี้ก็ง่ายครับเอาไปเลยแหมป้าเขาป่วยเยอะนั้นเนี่ยอุ้ยแล้วป้าเขาก็บอกทางนะครับบอกไปครับเนี่ยไปไหนเราก็ตามป้าเขาไปอ่ะเลี้ยวอ่ะเลี้ยวเราก็เลี้ยวครับบอกทางไปเรื่อยละครับจนกระทั่ง
นี่ไง นี่ไง
เอาเฮ้ยนี่มันวัดแล้วป้า
นี่มันวัดดิป้า
อยู่ข้างหลัง
อ๋อ สงสัยจะมีอนามัยอยู่ข้างหลังวัด
เออจริงเออไปไปไปแต่แหมวัดกลางคืนเนี่ยนะมันเออ
อ่ะจอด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 
ฮะเฮ้ยนี่มันป่าช้านะมีน้ำอนามัยอยู่ตรงไหนอะ
ไหนอะป้า ไม่เห็นมีอนามัยเลย
ป่ารักษาที่นี่ล่ะ มันสงบดี
เฮ้ยสงบไปเปล่าวะเฮ้ย
ขอบใจนะ ป้าไปละ
เอาเฮ้ยเฮ้ยป้าไปแล้ว ป้าไปแล้ว ใช่ไหม ใช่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 ไหม ใช่คนเปล่า ป้านอนด้วยโอ้โห ป้า โอ้ป้านอนอย่างนี้เลย
เอ็งแน่ใจนะว่าเป็นคนน่ะ หรือว่าไม่ใช่วะ
เฮ้ยนั่นน่ะสิ หายไปแล้วว้ายหายหายหายไปแล้วหายไปไหนอะเมื่อกี้ก็นอนอยู่นี่อะ
เฮ้ย หายไปไหนวะ เออป้าหายไปไหน
หายไปไหนอะเออสงสัยเหมือนพี่อาสาเลยใช่ผีหรือไม่ยังไงเฮ้ยที่รู้ๆสยองว่ะ
ว้ายสุดสยอง ยิ่งมองยิ่งเห็นน่ากลัว โอ้โห ยิ่งมองยิ่งกลัว มันช่างน่ากลัว น่ากลัว น่ากลัว
คุณป้าบ่นว่าปวดท้องแล้วก็จิตใจแกไม่ค่อยดีใจแกวิวถามว่าคุณป้าจะไปโรงพยาบาลไหนคุณป้าบอกจำชื่อไม่ได้แต่พาไปได้วิ่งไปเรื่อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแกไปเรื่อยก็ไปถึงวัดแกก็บอกว่าเลี้ยวเข้าเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวเข้านี่เขาก็บอกว่าที่นี่แหละแกจิตใจไม่ดีแกจะมารักษาจิตใจแล้วแกก็เดินลงรถไปทางผมเองก็งง
อยากรู้จริงๆว่าป้าครับใช่คนไหมครับไม่ต้องมาบอกเองนะ ไลน์มาก็พอ
ขอขอบคุณคุณชนนาทีเครือโชติเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลเมืองสนั่นรักจังหวัดปทุมธานีเจ้าของเรื่องป้าหาย